เอ้ย สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วเนาะนะครับวันนี้กำลังจะเดินทางไปดูหนังกันนะครับ ที่ Korat Cineplex กันนะครับเนาะซึ่งตอนนี้โดเรมอน The Movie ตอนใหม่ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะได้เข้าโรงกันนะครับเนาะนี่กำลังจะเดินทางไปดูหนังกันนะครับ ที่ Korat Cineplex กันนะครับไปถ้าพออะไรเดี๋ยวเราตามมากันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ได้จองตั๋วมาแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีก5 นาทีครับจะต้องขึ้นไปที่โรงที่2นะครับ เอาละครับตอนนี้ได้ดูหนังจบกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเดินไป หาอะไรกินกันก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ได้แวะมา ทานก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครอนุสาวรีย์ชัยนะครับเนาะ เอาละครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก นะครับวันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ เอาละครับจากเมื่อกี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จได้แวะที่ร้านมิลแอนนะครับเนื้อซื้อชามะนาวนะครับกับบราวนี่ไปนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับการไปดูหนังในวันนี้ไปเที่ยวเดอะมอลล์โคราชกันในวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ดูผ่านทาง Facebook และ YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และถ้าดูผ่านทาง YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามช่องของเราครับ และอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปไปจะได้มาแจ้งเตือนก่อนใครนะครับและครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ